โลกไซเบอร์ปัจจุบัน นับว่ามีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอย่างมากมาย และมีบทบาทสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในทางบวกและลบ ทั้งกำลังอำนาจของชาติในด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา และการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการทหาร หลายประเทศได้กำหนดความสำคัญให้เป็นหนึ่งในห้าโดเมนทางทหาร ที่เรียกกันว่าไซเบอร์โดเมน จากสถานการณ์ความเข้มข้นและความรุนแรงของภัยคุกคามด้านไซเบอร์ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย นอกเหนือจากการโจมตีด้วยข้อมูลข่าวสารและการปฏิบัติการข่าวสารบนไซเบอร์แล้ว ภัยคุกคามประเภทอื่นๆที่สำคัญได้แก่ การโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ด้วย DDoS การแฮ็กเซิร์ฟเวอร์เพื่อแก้ไขข้อมูลหรือเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บไซต์ การแพร่ระบาดของโปรแกรมมัลแวร์ การใช้โปรแกรมสปายจารกรรมข้อมูล การใช้โปรแกรมควบคุมหรือใช้เป็นฐานโจมตีต่อเป้าหมายต่างๆที่เรียกว่าบอทเน็ตเป็นต้น ซึ่งหลายประเทศได้ดำเนินการเตรียมการรับมือต่อภัยคุกคามดังกล่าวโดยการจัดตั้งหน่วยงานด้านไซเบอร์ขึ้นมารับผิดชอบโดยตรง การใช้มาตรการทางกฎหมายต่างๆที่มีอยู่ แต่อาจจะไม่เพียงพอต่อการรับมือกับภัยคุกคามดังกล่าวที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงและมีความสลับซับซ้อนหลากหลายรูปแบบวิธีการ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่ๆซึ่งยากต่อการรับมือในลักษณะมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เชิงรับ ดังนั้นบางประเทศจึงหันมาให้ความสำคัญกับมาตรการเชิงรุกโดยการตอบโต้เพื่อการทำลายการโจมตีการสกัดกั้นยับยั้ง ชิงความได้เปรียบในด้านการริเริ่มเพื่อให้เกิดเสรีในการปฏิบัติการและเสริมสร้างศักยภาพพลังอำนาจกำลังรบทางการทหารด้านไซเบอร์ กองทัพบกในฐานะหน่วยงานความมั่นคงของชาติโดยศูนย์เทคโนโลยีทางทหารหรือศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก จึงได้มีแนวความคิดในการพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลของกองทัพไทยในด้านการปฏิบัติการไซเบอร์ทั้งเชิงรับและเชิงรุก นอกเหนือจากการรณรงค์ปลุกกระแส การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ การปลูกฝังจิตสำนึกและความตระหนัก การติดตามกำกับดูแลการปฏิบัติของหน่วยตามมาตรการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แล้ว การแข่งขันทักษะด้านการปฏิบัติการไซเบอร์ หรือที่เรียกว่า Cyber Contest ถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาความรู้สู่การปฏิบัติงานจริงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาขีดความสามารถ ศักยภาพ ทักษะและประสบการณ์ให้กับกำลังพล ให้มีความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามด้านไซเบอร์ จึงได้จัดงาน Army Cyber Contest สองพันสิบห้า ขึ้น ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ กองบัญชาการกองทัพบก โดยมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ผู้บัญชาการทหารบก กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานดังกล่าว ซึ่งมีผู้ร่วมงานประกอบด้วยกำลังพลจากกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองบัญชาการกองทัพไทย และกระทรวงกลาโหม ที่สำคัญจะมีการแข่งขันทักษะด้านการปฏิบัติการไซเบอร์ ระหว่างเหล่าทัพขึ้นเป็นครั้งแรก นับเป็นจุดเริ่มต้นในการประสานความร่วมมือ และประเมินการทดสอบทักษะด้านการปฏิบัติการไซเบอร์ ทั้งเชิงรุกและเชิงรับของบุคลากรของกองทัพภายในกระทรวงกลาโหม ซึ่งในปีต่อๆไปคาดว่าจะมีการขยายผลความร่วมมือ และเปิดกว้างในการจัดการแข่งขันไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากกระทรวงกลาโหม ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามด้านไซเบอร์ของประเทศ และเป็นหลักประกันความมั่นคงปลอดภัยให้กับการพัฒนาประเทศไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบดิจิทัลตามนโยบายของรัฐบาล ก้าวสู่หลักประกันความมั่นคงปลอดภัยด้านไซเบอร์ของชาติ Go ahead for National Cyber Security Guarantee.
หยงปิง ผู้อำนวยการบริษัทกลุ่มธุรกิจเอ็นเตอร์ไพรส์ บริษัทหัวเว่ย เทคโนโลยี ประเทศไทย จำกัดค่ะ ดร.แห่งชาติ กรรมการกำหนดการจัดส่งคลื่นความถี่ ภายใต้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
เป็นหน่วยงานหนึ่งใน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในงาน Army Cyber Contest สองพันสิบห้า นะคะ ภายในงานก็จะมีการแข่งขันสุดยอดผู้นำด้านความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศ ของกองทัพทั้ง ห้า หน่วยงานนะคะ รวมไปถึงงานสัมมนาทางด้าน Cyber Security ด้วยค่ะ ส่วนงานภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
เบอร์แห่งชาติ กรรมการกำหนดการจัดสรรคลื่นความถี่ภายใต้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ครับเรียนท่านผู้บังคับบัญชา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอ ตามหัวข้อที่ทางผู้จัดงานได้ ให้ดำเนินการก็คือโลกยุคหน้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลทิศทางและความท้าทาย หัวข้อจะมีอยู่สี่หัวข้อซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก หลังจากที่มีการเชื่อมโยงระบบสื่อสารโทรคมนาคม ที่เรียกว่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังยืนยันว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งเกิด ยังแบเบาะอยู่นะครับ เทคโนโลยีที่อยู่ในงานวิจัยต่างๆที่ผมได้พบเห็น ซึ่งขณะนี้ผมก็ยังทำการวิจัยอยู่ หัวข้อต่อไปจะเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงนะครับของ เทคโนโลยีนะครับ และ หัวข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องความท้าทายที่จะเกิดขึ้นที่พวกเราจะต้องเผชิญและจะต้องปรับตัว และก็จะมี recommendation หรือข้อเสนอแนะครับ เราจะเห็นว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงไป บุคคลเริ่มมีอำนาจมากขึ้น ไม่ใช่เป็นอำนาจขององค์กร สมัยก่อนพวกเราจะทำอะไรทีหนึ่งจะต้องไปที่ออฟฟิศ จะต้องไปทำ PowerPoint หรือต้องไปจ้างบริษัทสตูดิโอมาทำ แต่ในวันนี้เราทำได้ทุกอย่างบนเครื่องเครื่องเดียว อย่างหนังสือที่ผมเอามาแจกในวันนี้ ก็เป็นหนังสือที่หน้าห้องผมทำเองทั้งหมด ออกแบบเอง พิมพ์เอง ปริ้นเอง ซีร็อกซ์เอง นะครับ ไม่ได้ไปจ้างใครเลย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีความสำคัญน้อยลง ถึงแม้เรื่องสิ่งแวดล้อมจะมีความสำคัญมากขึ้นก็ตาม แต่การทำงานไร้ขอบเขต เวลาสถานที่ไม่ใช่อุปสรรคต่อไป โลกเปลี่ยนแปลงไป ระบบเศรษฐกิจของโลกไม่ใช่เป็นระบบเศรษฐกิจ เฉพาะประเทศ แต่มีผลกระทบต่อประเทศข้างเคียงและประเทศในโลก ประเทศหนึ่งล้มก็จะทำให้ประเทศอีกหลายประเทศล้มตามไปเหมือนในยุโรปในขณะนี้นะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ มีการใช้งานอย่างมหาศาล ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งชั้นนำที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นจำนวนมาก ระบบสื่อสารเริ่มมีการคุกคามจากภายนอกและภายใน ต่อไปครับ การค้าการลงทุน จะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นการ ธนาคาร ธนาคารจะปิดตัวหมดเหมือนร้านถ่ายรูป ในวันนี้สมัยเราเด็กๆเราจะไปถ่ายรูป เราจะเห็นร้านถ่ายรูปเต็มไปหมดข้างถนน แต่ในวันนี้ร้านถ่ายรูปจะไม่เหลือแล้วนะครับ ในอนาคตธนาคารก็จะหายไปทั้งหมด เครื่อง เอ ที เอ็ม จะไม่มีอีกต่อไปในเวลา ห้าถึงสิบ ปีที่จะถึง คนจะ ใช้งานแบงก์ banking อยู่บนมือถือทั้งหมด โดยใช้เงินที่เป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด แม่ค้าขายส้มตำจะไม่มีแป้นเล็กๆอยู่ข้างหน้า ร้านขายส้มตำเพียงแต่เอาโทรศัพท์ไป บีบก็โอนเงินทันที ในอนาคตโซเชียลมีเดียจะเป็นกระบอกเสียงของประชาชน จะจริงเท็จอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่โซเชียลมีเดียจะมีอิทธิพลอย่างสูง ซึ่งในวันนี้พวกเราเห็นว่ามีอิทธิพลแล้วก็ตาม แต่ถือว่ายังมีอิทธิพลที่ ยังน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น การวิเคราะห์ข้อมูล เช่น ต้องการรู้ในเรื่องอะไรก็ตามแค่ keyword เข้าไป ระบบก็ระบบอินเทอร์เน็ตก็จะไป search หา paper ดีๆทั้งหลายมารวมกัน แล้วแต่ง paper ใหม่ให้ท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องทำเอง เพราะฉะนั้นในอนาคตวิธีการคิดวิเคราะห์ต่างๆ ก็จะนำเอาข้อมูลความรู้ในทั่วโลกมาประมวลนะครับ แล้วสรุปออกมาตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรทั้งสิ้นก็สามารถแปลได้ ซึ่งในวันนี้ก็เริ่มมีการแปลภาษาแล้ว ระบบ Cloud Computing ก็จะมีการใช้งานมากขึ้น มีการเก็บข้อมูลเป็นส่วนกลางที่อยู่ที่ใดก็ได้ในโลก ที่สามารถดึงออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ต่อไปครับ อันนี้เป็นลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุค สี่จี และ ห้าจี นั่นก็หมายความว่าการสื่อสารจะแบ่งเป็น cell site ขนาดเล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ และในที่สุดทุกคนจะเป็น cell site แทน cell site ใหญ่ๆที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้ ความหมายคือ เราอาจจะเป็น cell site ในระยะประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร เมื่อเราเดินไปด้วยกัน อยู่ใกล้ๆกัน ไปทำให้มีการติดต่อสื่อสารส่งต่อกันไปได้เรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะส่งข้อมูลให้กับเพื่อนที่เชียงใหม่ ผมกด ข้อมูลนี้ก็จะวิ่งไปหาใครคนใดคนหนึ่งในนี้ ที่เป็น cell site ที่ต่อจากผม แล้วก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆจากคนที่เดินไปเดินมา จนไปถึง cell site ใหญ่แล้วก็ยิงไปที่เชียงใหม่ โดยที่พวกเราเป็น cell site โดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆที่จะเกิดขึ้นในระบบ ห้าจี ที่จะเกิดขึ้น ส่วนระบบ สี่จี ที่จะมีการประมูลคลื่นหรือมีการเกิดขึ้นแล้วก็ตามนั้น ก็ยังเป็นระบบที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ยังมี cell site ขนาดใหญ่ ซึ่งถือได้ว่ามีรัศมีประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร หรือเป็นกิโลเมตร แต่ในอนาคต cell site จะเล็กลงนะครับ จะเป็น microcell ซึ่งจะมีลักษณะของ cell site ที่เป็นการเคลื่อนที่ของมนุษย์ นั่นเอง นั่นก็คือโทรศัพท์ของพวกเราจะเป็น cell site นั่นเอง ต่อไปครับ การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยยกตัวอย่าง เมื่อมีการประมูลคลื่นความถี่ในปี สองพันสิบสอง ทำให้ประเทศไทยมี penetration rate หรือมีผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เคยปรากฏมาก่อน ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ถูก record เอาไว้แล้วว่าเป็นประเทศที่มีการ เปลี่ยนจากสถานะ สองจี เป็น สามจี โดยมีการเคลื่อนผู้ใช้งานจาก สองจี มาสู่ สามจี เร็วที่สุดในโลก คือ ห้าสิบ ล้านรายภายใน สอง ปี ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและทำลายสถิติในประเทศญี่ปุ่นที่เคยทำเอาไว้แล้ว นั่นก็จะเห็นได้ว่าประเทศของเรานั้นเข้าสู่ยุคของสารสนเทศในการพัฒนาเข้าสู่ประเทศที่ใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่และเป็น mobile economy อย่างเต็มรูปแบบในไม่ช้า ต่อไปครับ การใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ สามจี ก็คือตัวทึบนะครับ สีทึบจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนระบบเคลื่อนที่ในระบบ สองจี นั้นมีจำนวนน้อยลงมาก ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีความบ้าคลั่งในการใช้งาน Data เป็นอันดับต้นๆของโลก ต่อไปครับ Facebook จำนวนมหาศาล ประเทศไทยเป็นประเทศระดับแรกๆ ที่ระดับต้นๆที่ใช้งาน Facebook ไลน์ Application เป็นจำนวนหลายสิบล้าน YouTube เป็น traffic ที่มีปัญหาในโครงข่ายโทรคมมากที่สุด ซึ่งในขณะนี้โลกใช้ YouTube เป็น Data ที่วิ่งอยู่ในโครงข่ายโทรคมนาคมเกินครึ่งหนึ่งแล้ว Twitter นะครับ เป็นเสียงของบุคคลประชาชนทั้งหลายก็ใช้งานกันอย่างมากมาย ต่อไปครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังดำเนินไป และคาดว่าระบบ สี่จี จะเป็นระบบพื้นฐานในปี สองพันยี่สิบ จะเข้าใกล้ประมาณตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้บริการทั้งหมด และในปี สองพันยี่สิบ ก็จะมีการ launch ระบบ ห้าจี เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นไทม์ไลน์ที่มีการกำหนดไว้ในสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศว่า ขณะนี้ ห้าจี นั้นยังอยู่ในการทดสอบในห้องแลบและทดสอบใน field set test site แต่ในอนาคตประมาณปี สองพันยี่สิบ ก็จะมีการใช้งานจริง และหลังจากปี สองพันยี่สิบ ระบบ สองจี ก็จะลดลงไปอย่างรวดเร็ว สามจี ก็จะเป็นระบบหลักแทนที่ สองจี และ สี่จี ก็จะเข้ามาแทนที่ในที่สุด ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้งาน คาดว่าในปีหน้าจะมีคนใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ ไม่ใช่จำนวนคนนะครับ เป็นจำนวน สิบ ล้าน คือ แปดพัน ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบ จะใช้ประมาณ เก้าพัน ล้านคน ต่อไปครับ Video on Demand ก็จะทำลายล้างระบบโทรศัพท์ อ่า ระบบโทรทัศน์นะครับ ระบบโทรทัศน์ที่เป็น broadcast ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งในปีที่แล้วในเดือนตุลาคมมีการวัด traffic ผลปรากฏอย่างที่บอกก็คือ traffic ของ YouTube นั้นอยู่ในโทรคมนาคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในต่างประเทศนี้ใช้ YouTube กันเป็นจำนวนมากจนมีการวิเคราะห์กันแล้วว่าอุตสาหกรรมโทรโทรทัศน์ดิจิทัลและอุตสาหกรรมโทรทัศน์ broadcast จะถูกโทรคมนาคมแทนที่ทั้งหมด ต่อไปครับ ในอนาคตอันใกล้และในปัจจุบันก็เริ่มแล้ว อย่างยกตัวอย่างบ้านผมก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ติดอยู่นะครับ เพื่อที่จะ ดูหน้าห้องผมก็มีบางทีจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก็ต้องระวัง เผลอถอดกางเกงไปเดินไปเดินมาก็ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในในปัจจุบันเราสามารถเห็นบ้านของเราแบบเรียลไทม์ผ่านระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้ว ก็เอาซิมไปติดกล้อง ซี ซี ที วี แล้วต่อเข้าระบบ Wi-Fi เท่านั้นเอง ผมก็สามารถเห็นบ้านผมที่ต่างจังหวัด ดูว่า คน คนเฝ้าบ้านทำงานยังไงนะครับ มีใครเข้าออกบ้านไหม อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่จะเกิดขึ้นของการ ดูแลประชาชนของตำรวจเช่นเดียวกัน เพราะในแต่ละบ้านก็จะเริ่มติดตั้งของตัวเอง แล้วตำรวจก็จะนำเอากล้องต่างๆเหล่านี้ไปใช้งานเพื่อสืบสวนสอบสวนเหมือนคดีที่ผ่านมานะครับ ก็คือได้จากกล้องได้จากการเทรสระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ต่อไปครับ บ้านก็จะอัจฉริยะ นะครับ มีโซลาร์เซลล์ มี Wi-Fi มีกล้อง แบบดูแบบ เรียลไทม์ นะครับ มี การตรวจสอบการเข้าออกของบุคคล ต่อไปครับ โลกก็จะเชื่อมโยง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตรวจสอบความดันเลือด ตรวจสอบความดันโลหิต ตรวจสอบ ชีพจร นะครับ วัดน้ำตาลในเลือดครับ ก็จะมีการฝังไมโครชิปเล็กๆ เป็นลักษณะของหลอดเล็กๆ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ มันเกิดขึ้นมาแล้ว หรือมันก็มีอยู่แล้วจริงๆ ก็ฝังไว้นะครับ ตาม ที่ที่คุณหมอเขาอาจจะประมาณแถวๆต้นคอนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีการวัดน้ำตาลในเลือด หากน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ ก็จะมาเตือนที่โทรศัพท์เคลื่อนที่ว่าใกล้ตายแล้ว ให้ไปหาหมอด่วนนะครับ หรือก็จะส่งข้อมูล ไปให้หมอ อันนี้ก็จะเกิดปัญหาก็คือ privacy ของข้อมูล ในอนาคตก็จะรู้ว่าใครเป็นโรคอะไร ถ้าไปแทร็กข้อมูลแฮ็กข้อมูลมาจะรู้เลยผู้นำประเทศนี้ เป็นโรคอะไร ตกใจง่ายก็ทำให้ตกใจตายเลย ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ลักษณะนี้ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องความมั่นคงของข้อมูล ต่อไปครับ รถ ติด Wi-Fi เป็นเรื่องปกติมาก รถติด Wi-Fi ในต่างประเทศ พอขึ้นรถ ตู้ในต่างประเทศ รถรับจ้างเนี่ยครับ เขาจะบอกเลย Wi-Fi คิว อาร์ code ติดไว้ให้ ก็เข้า Wi-Fi ได้เลย ก็ต่อจากซิมการ์ดโทรศัพท์ สี่จี ก็สามารถต่อ Wi-Fi ที่รถได้ รถชาร์จแบตเตอรี่ได้ นะครับ รีโมท หมอรีโมทคนไข้ได้นะครับ ระบบ Security มีกล้องนะครับ เหมือนประเทศอังกฤษมีกล้องมากที่สุดในโลก ทำอะไรก็จับได้หมดนะครับ มีการช่วยเหลือผู้พิการ จ่ายเงินใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ รถสามารถเช่าไม่ต้องเป็นเจ้าของ นะครับ ก็คือใช้ระบบการเรียกรถโดยที่เราอาจจะไม่ได้ใช้รถในวันนี้ก็ให้เช่ายกตัวอย่างก็เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศ มีการใช้ ยู เอ วี มีการใช้กล้อง มีการใช้ระบบ Traffic Control ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ในวันนี้ก่อนผมไปผมก็จะเช็คว่า Traffic ขึ้นไปที่ไหนจะก็เช็คที่ Google Traffic ได้ มี Smart Meter สามารถวัดเป็นมาตรวัดทุกอย่าง ทุกอย่างวัดได้หมดนะครับ ตึกก็สามารถที่จะทำเป็นตึกที่อัจฉริยะได้ มีการรักษาความปลอดภัย มีการบันทึกการเข้าออกนะครับ มีการควบคุมอุณหภูมิโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดจาก remote site ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือการใช้ระบบ Machine to Machine ประกอบเข้ากับระบบซิมการ์ด ก็จะเห็นได้ว่าในปี สองสาม ปีที่ผ่านมานั้น ตัวเลขก็ยังอยู่ใน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ประมาณ สิบ แต่ในปี สองพันยี่สิบ คาดว่า Machine to Machine หรืออุปกรณ์ที่ติดซิมการ์ด หรือที่เป็นตัวเซ็นเซอร์เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยล้านชิ้น เหมือนในประเทศไทยมีประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคน แต่ทำไมมีเลขหมายโทรศัพท์ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเลขหมาย ก็เพราะว่าบางคนก็มีโทรศัพท์สองเครื่อง บางคนมี iPad บางคนก็ไปเอา จี พี เอส ไปใส่อุปกรณ์ จี พี เอส โยนไปที่หลัง รถของสามีบ้าง ก็ติดตาม ว่าสามีไปที่ไหน ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เกิดขึ้นจริงฮะ เพราะว่าผมเห็นกับตามาแล้ว ไม่ไม่ใช่ผมโดนนะครับ ต่อไปครับ ดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นได้ว่าการใช้ Data และ Value Added Service นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่มี แววว่าจะหยุดยั้งแต่ Text Voice จะลดลง ถ้าผมจะถามพวกเราในห้องนี้ก็จะพบว่าพวกเราใช้โทรศัพท์ Voice น้อยมาก เพราะพวกเราใช้ Text ใช้ ไลน์ มากขึ้น ผมโทรศัพท์ไม่เกินห้าครั้งต่อวัน มากสุด หกเจ็ด ครั้งที่เหลือใช้ ไลน์ ใช้ WhatsApp ผมมักจะใช้ WhatsApp เพราะ ไลน์ มันอันตราย ใช้ WhatsApp ในการส่งสั่งงานลูกน้องอะไรต่างๆ นั้นในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า Data เริ่มมีบทบาทมากขึ้น และในที่สุด Voice จะหายไปทั้งหมด เนื่องจาก Voice จะวิ่ง และ convert ไปเป็น Data ในที่สุด เหมือนระบบ สี่ จี นะครับ ระบบ สี่ จี เวลาเราพูดไปเนี่ยเป็นเสียง แต่เมื่อเข้าไปในระบบแล้วมันจะแปลงเป็น Data นะครับ แล้ววิ่งไปในระบบแล้วก็ไป convert กลับมาเป็น Voice อันนั้นก็เป็นระบบที่วิ่งสู่อินเทอร์เน็ตอย่างเต็มรูปแบบ ต่อไปครับ จะเห็นได้ว่าระบบ สาม จี สี่ จี ห้า จี มีความแตกต่างกันขนาดไหน สาม จี นะครับ สาม จี plus แล้วกันนะครับ หรือ สาม จี บวกบวกนะครับ อาจจะไปถึง สี่สิบ เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งประเทศไทยก็ยังอยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด หรือ สาม หรือแล้วแต่ traffic นะครับ อาจจะ drop ถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาที อันนั้นก็เป็นมาตรฐานที่อยู่ที่สถานการณ์สิ่งแวดล้อม ถ้าเป็น สี่ จี แอล ที อี ก็จะเริ่มนะครับ ตั้งแต่ สิบ เมกะบิตต่อวินาที ไปจนถึง หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งในขณะนี้ประเทศเราก็มีการนำเอาคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปใช้งาน สี่ จี แล้ว และในการประมูลคลื่นความถี่ที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนธันวานั้น ก็จะทำให้ระบบ สี่ จี นั้นมีการพัฒนาขึ้นอีกก้าวหนึ่ง และในที่สุดก็คาดว่าระบบ สี่ จี จะไปถึงจุดสูงสุดคือ หนึ่ง กิกะบิต per second และในปี สองพันยี่สิบ ก็คาดว่า จะอยู่ในระดับเป็น สิบ กิกะบิต per second ต่อไปครับ